สัปดาห์นี้ยังอยู่ในบรรยากาศของวันพ่อแห่งชาตินะครับ หลายคนถือโอกาสปรับปรุงตัวเองเพื่อเป็นของขวัญให้กับพ่อ เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่วันพ่อแห่งชาติปีนี้ก็ถือโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นกันครับ หลังการประชุมครม.พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวเชิญชวนประชาชนเนื่องในเดือนมหามงคล ว่าขอให้ทุกคนเป็นคนดี มีความรักความสามัคคี มองประเทศชาติเป็นหลัก และดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง ส่วนตัวท่านเองก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นกัน ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรไปฟังเลยครับ
อยากฝากพวกเราทุกคนฝากคนไทยทุกคนว่าเนื่องในวาระวัน ราชสมภพของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย87 พรรษาใช่ไหม ก็ตั้งใจสิตั้งใจที่เราจะทำอะไรนะ เช่นง่ายๆนะวันนี้ต่อไปนี้เราจะเลิกเป็นคนขี้โมโหนะ เราจะเป็นคนพูดจาเพราะๆนะ ไม่พูดจา เสียหายไม่ไพเราะอะไรเงี้ยผมคิดอยู่นะเดี๋ยวผมกำลังทำอยู่ แล้วก็แต่ต่อไปพวกเราน้องๆเราจะไม่กวนโมโหใครอีกแล้วนะ เราจะไม่ทำให้เกิด ผลกระทบอะไรแล้วเราจะระวังตัวให้มากขึ้นขับรถเราก็จะไม่ไปจอดที่เขาห้ามจอดนะ หรือจะไม่ไปแซงซ้ายขวาให้คนเขาหวาดเสียวทำนองเนี้ยแล้วก็จะไม่ไปขอตำรวจเขาให้ช่วย นะเรื่องไปขับขี่เนี่ยมันก็จะช่วยสังคมมาดีขึ้นนะเข้าใจป่ะ
แหมท่านยังกลับมาเหน็บแนมนักข่าวตามประสาคนคุ้นเคยจนได้นะครับ ฟังเสียงคนดังกันไปแล้ว ต่อไปเราไปฟังเสียงชาวบ้านธรรมดา ที่ต้องบอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนเพราะมีโครงการพระราชดำริเลยครับ จากเกษตรกรที่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ทุกวันนี้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น มีรายได้พออยู่พอกิน ไม่ต้องออกจากถิ่นฐานบ้านเกิดไปทำงานข้างนอกเหมือนแต่ก่อน ที่บ้านโป่งลึกตำบลห้วยเพรียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เมื่อก่อนที่นี่แล้งจัดครับ แต่ตั้งแต่มีโครงการพระราชดำริอ่างเก็บน้ำพุสวรรค์ ชีวิตของคนในหมู่บ้านนี้ก็เปลี่ยนไปทันที นอกจากนี้ชาวบ้านที่นี่ยังทำก๊าซหุงต้มใช้ในครัวเรือนเองจากเศษอาหาร โดยมีน้าอวบสุรดิตสดใสเป็นแกนนำและคนดูแลจัดสรรน้ำในหมู่บ้าน ลองไปฟังน้ำเสียงซื่อๆของชาวบ้านคนหนึ่งกับความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ท่านกันครับ
โครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยเป็น เรียกว่ามหาศาลกับหมู่บ้านนี้เลยอะเพราะว่าถ้าไม่มีอ่างลูกนี้ ชาวบ้านที่นี่ก็ไม่มีการที่ว่าจะทำเกษตรกันอยู่รอดหรอกเพราะว่าเราต้องใช้น้ำฝนน้ำฝนแต่ละปีก็ตกไม่เหมือนกันแต่ละปีเพราะฉะนั้นเราก็ เป็นหนี้ตลอดเพราะว่า แต่ละปีเราต้องผิดหวังเรื่องการ ที่รอจากน้ำฝนแต่พอมามี โครงการด้านดำริของพระองค์ท่านที่มีอ่างลูกนี้ก็เราก็ ลืมตาอ้าปากกันได้บ้าง
มาดูความรักของพ่อที่มีต่อลูกกันบ้างครับ ที่จังหวัดเลย มีชายผู้พิการทางสายตาท่านหนึ่ง ที่ต้องเลี้ยงลูกชายที่โชคร้ายเกิดมาพิการทางสมอง ถึงแม้ผู้เป็นพ่อจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อลูก โดยหวังเพียงว่าสักวันอาการของลูกชายจะดีขึ้น พี่คนนี้ชื่อว่าไกรสิทธิ์ชัชวาลเป็นพ่อของน้องตีเล็ก ป่วยเป็นโรคม่านตาเสื่อมเมื่อ 5 ปีที่แล้ว จนทุกวันนี้มองไม่เห็นครับ ทุกวันที่คุณแม่ออกไปทำงาน พ่อกับลูกก็จะอยู่ด้วยกัน2คน คุณพี่ไกรสิทธิ์จึงไปเก็บกีตาร์เก่าที่ทิ้งแล้ว แล้วให้เพื่อนนำไปซ่อมมาเล่นให้ลูกฟัง ถ้าวันไหนน้องตีเล็กไม่ได้ฟัง ไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ ต้องร้องไห้แน่นอน เราไปฟังสายใยรักของพ่อลูกคู่นี้ ผ่านเสียงจากสายกีตาร์กันครับ
พี่จากบ้านนาไป5-6 ปี มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง ที่นอนพบเจอทุกวันทุกวันเคยได้ถ้อยคำบัวในบึง เคยนั่งรำพึงรำพันรักใต้ลมโพ
ชอบไหมพี่เล็ก
อยากให้ลูกดีขึ้นครับอยากให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็ให้แกเรียนรู้ให้แกสนใจที่เราทำอะไรให้แกสนใจเผื่อแกช่วยตัวเองได้นะครับ ให้แกศึกษา สมองให้พัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็แกช่วยตัวเองได้ อย่างเงี้ยครับก็ว่าเป็นบุญของผมแล้วล่ะ
ขอเอาใจช่วยให้น้องตีเล็กหายไวๆนะครับ คมคำคนสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ